คางานไม้ประดู่ทั้งลำตัวนี้นะคะ จากราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทลดลงมาเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบแปด บาทนะ ตัวนี้นะคะเป็นงานไม้ประดู่ทั้งลำแบบนี้เลยนะคะ ตัวรางนะคะจะยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ ความยาวรวมของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนนะคะ ช่วงชัก เจ็ดสิบ เซนทิ้งปลาย สี่สิบ เซนนะคะ ปีกนะคะจะเป็นปีกอลูมิเนียมนะคะ หนา หก มิลแบบนี้ความยาวอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะคะ ให้ไปพร้อมขาจับท่อชุดท่อพัน พี อี แบบนี้หนึ่งชุดนะคะ ยางหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ ลูกดอกปกติเราแถมหนึ่งนะคะ วันนี้เราแถมไปสองเลยนะคะ พิเศษนะคะ ตัวไกกล่องนะคะ จะเป็นไกกล่องสแตนเลสแบบมีเซฟ ซึ่งตัวไกกล่องเรารับประกันตลอดชีพนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ สนใจรับก็โทรหาน้าเล็กฟิชชิ่งได้เลยจ้า